คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องนะครับมื้อนี้แอดมินก็ เดินทางมาที่สถานธรรมพรหมปัญโยอีกเทื่อนึงนะครับกะมาทุก week นะครับ ทุกมื้อก่อนที่หวยสิออกนะครับถ้าบ่ ได้มาบ่ได้นะครับ เพราะว่า ครับกะมาเพื่อหาตัวเลขนะครับ มาเพื่อหาตัวเลขให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องคือเก่านะครับกะช่วงนี้ ก็บ่ค่อยได้มาดูนะครับ เพราะว่า ทางสถานธรรมเพิ่นปิดนะครับถ้าบ่ ใกล้ชิดอีหลีเพิ่นก็ ยังบ่รับญาติโยมนะครับ เพราะว่า สถานการณ์เรื่องโควิดนะครับครับก่อนที่จะขึ้นไปหาหลวงปู่กันนะครับ มาเบิ่งสถานที่ที่ หลวงปู่อยากสิสร้างนะครับ คือโดม ครอบพระมหาจักรพรรดินะครับนะครับ อยู่ริม ลำสะแทดนะครับ ซึ่ง สังเกตเบื้องนี่เสาได้แต่เสาอยู่นะครับ มารอบนี้ก็ยังเป็นเสาอยู่ เพราะว่ายัง ขาดงบประมาณขาดทุนที่สิสร้างนะครับ ก็ สร้างได้แค่นี้นะครับ หลวงปู่ก็ค่อยเฮ็ด ค่อยเฮ็ดไปนะครับ ซึ่งเป็นโดม เพื่อที่ที่ เป็นฐาน รองรับ นี่นะครับ บริเวณนี้นะครับกำลังก่อสร้างนะครับเงินที่ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับได้ บริจาคซอยทำบุญมาก็กำลังสร้างได้แค่นี้อยู่นะครับหลวงปู่ก็ ยังขาดปัจจัยอีกหลายนะครับถ้า เอฟ ซี แฟนช่องอยากร่วมสร้างนะครับ อยากร่วมทำบุญนะครับ กับสถานธรรมนะครับ เพื่อสร้างโดมนะครับ ครอบพระมหาจักรพรรดิ กินบ่อเสี่ยงนะครับ กับมือนี้มาแอดมิน ก็มาแต่โดนแล้วนะครับก็มารอหลวงปู่อยู่เพราะว่าหลวงปู่มีญาติโยมเพิ่นมาหาอยู่นะครับ ครับเดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศจักหน่อยนะครับ ครับอ๋อหลวงปู่เอิ้นเราบ่ ครับครับ
นี่ก็สิเบิ่งดวงอาบน้ำมนต์อีกอยู่
อ๋อ เพิ่นแล้วแล้วเนาะครับ
ได้เพิ่นสั่งสอน
อืมครับ ครับเดี๋ยวก็ขึ้นไปหาหลวงปู่กันเลยนะครับ
บ่ หลวงพ่อสิเอาอันนั่นมานี่ก็อันนี้ว่าสิให้คืน
อืมมันมีแขกอยู่เนาะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไป
ส้มสิ
หาหลวงปู่น้ำกันนะครับ
เมื่อทำขันนี่ก็มีแบบนี้
แม่นค่ะ
ครับแอดมินก็ได้ขึ้นไปหา หลวงปู่แล้วนะครับ ตัวเลข หลวงปู่ก็ให้มาเลยนะครับคือยื่นเป็นซองมาให้นะครับเป็นซองนะครับยื่นเป็นซองมาให้โดยที่หลวงปู่บ่ได้บอกอีหยังนะครับก็ยื่นซองนี้มาให้นะครับก็ เขียนเขียนไว้ให้แค่นี้นะครับหลวงปู่เขียนไว้ให้แค่นี้นะครับ เขียนว่าสถานธรรมพรหมปัญโยนะครับ ตัวเลขที่ หลวงปู่เขียนให้นะครับ อันนี้เป็นเลขอีหยังเนาะนี่เนาะเลขประจำวันสี่หนึ่งแปดห้าสองเก้าหก นะครับน่าจะเป็นประจำวันตัวเลขที่จะออกในงวดนี้นะครับแต่ตัวเลขที่อยู่ด้านหลังนี่ครับเป็นตัวเลขที่ได้ แน่นอนล่ะครับคิดว่าเป็นตัวเลขตัวนี้นะครับซึ่ง หลวงปู่เขียนไว้ตามนี้นะครับ บน มีสี่ สอง เก้าสี่เจ็ดเก้า ความหมายจังไดเนาะนี่แอดมินก็ เบิ่งบ่ออกนะครับเพราะว่าเราบ่ได้บอกอีหยังนะครับหลวงปู่บ่ได้บอกอีหยังเขียนไว้แต่ว่าสี่ เก้าเจ็ดนะครับเป็นแถวเรียงลงมานะครับแล้วก็ สองสี่เก้าเป็นแถวเรียงลงมานะครับแต่ว่าข้างข้าง บนซองนี่เขียนว่าบอใบไม้นะครับน่าจะเป็นเลขบนนะครับแต่ลองเอาไปจับคู่เบิ้งนะครับมีเลขอยู่หกตัว ครับเลขบน ส่วนล่างนี่ เขียนมาให้ยังสี่เลยนะครับ มีเลขห้าแปดกับสี่แปดนะครับล่างนี่ลอลิงนะน่าจะเป็นล่างนะครับ ครับเด้อตัวเลขของ ปู่สถานธรรมในงวดวันที่สิบหก มิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นี่นะครับตัวเลขได้ตามนี้นะครับ หลวงปู่มักสิยื่นซองให้แบบนี้เราก็ เคยถืออยู่ประจำนะครับครับสำหรับท่านใดที่ มีโชคนะครับอยากร่วมสร้าง ฐานโดมครอบพระมหาจักรพรรดิกินบ่อเสี่ยงนะครับก็สามารถ โอนเงินเข้า ผ่านทางบัญชีหลวงปู่ได้นะครับหรือว่า จะประสานทางแอดมินก็ได้นะครับสำหรับตัวเลขงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับตามนี้นะครับ ครับถ้ามักถ้าชอบจังค่อยนำไปนะครับเป็นแนวทางนะครับทางปูก็ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับทางช่องของเขาก็เป็น สื่อกลางนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าตัวเลขตัวใดมันสิออกนะครับแต่ว่าก็ มีแนวทางให้นะครับสำหรับผู้ที่จะนำไปเสี่ยงโชคนะครับสำหรับผู้ที่บ่มักก็ผ่านนะครับเลื่อนผ่านได้นะครับกับบ่ว่ากันนะครับตัวเลขมีเข้ามีมีผิดนะครับการเสี่ยงโชคมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับมักแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจกับทางช่องในเด้อครับเด้อ ครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่สิบ่พลาด
สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะร่วมสร้าง
รับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่อง
โดม ครอบพระมหาจักรพรรดิ กินหล่อเสี่ยงนะครับ ถ้ามีความศรัทธามีความเลื่อมใสนะครับอยากจะร่วมสร้างไว้เป็นศาสนสถานให้กับ เยาวชนรุ่นหลังนะครับได้เป็นที่ สักการะบูชานะครับซึ่งเป็นความประสงค์ของหลวงปู่สถานธรรมนะครับหลวงปู่ก็อยากสร้างนะครับแต่ว่ายังขาด ปัจจัยนะครับยังขาดทุนทรัพย์ที่จะมาสร้าง โดมครอบพระมหาจักรพรรดิแห่งนี้นะครับตอนนี้ได้เฉพาะเสานะครับได้เฉพาะเสา ก็ โครงการก็สิเทเป็นฐานนะครับ เทเป็นฐานขึ้นมาเพื่อ สร้าง พระมหาจักรพรรดิกินบ่อเสี่ยงดูบนฐานแล้วก็ที่มุงหลังคานะครับ ครอบเป็นโดมนะครับเป็นโดมก็ได้แค่นี้นะครับตอนนี้โครงสร้างได้แค่นี้อยู่นะครับซึ่งเงิน ทุกบาททุกสตางค์นะครับก่อนหน้านี้ก็ เอฟ ซี เป็นช่องนะครับก็ได้โอนมาทำบุญนะครับมาร่วมทำบุญถ้าว่าท่านใดนะครับมีความประสงค์อยากร่วมสร้างนะครับก็ ติดต่อ หลวงปู่ได้โดยตรงนะครับหรือว่าจะ โอนเงินร่วมทำบุญกับหลวงปู่ได้ตามบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอนะครับ นี่ครับกำลังสร้างนะครับได้แค่นี้นะครับขาดงบประมาณอยู่ หากท่านผู้ใจบุญนะครับอยากร่วมสร้างให้กับสถานธรรมนะครับก็สามารถ โอนเงินหรือว่าโทรประสานกับ หลวงปู่สถานธรรมได้โดยตรงนะครับส่วนแอดมินเองก็เป็นสะพานบุญแค่นั้นนะครับ ครับถ้าอยากร่วมสร้างก็ตามนี้เด้อครับเด้อ
สำหรับมื้อนี้ตัวเลขก็ได้ตามนี้นะครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับถ้ามักถ้าชอบจังค่อยนำไปนะครับถ้าบ่มักก็ผ่านนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่ฝากกดติดตาม เด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับตัวเลขก็ได้ตามนี้นะครับตัวเลขได้ตามนี้นะครับ ก็ ทางแอดมินก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับโชคดีกับตัวเลขของปู่สถานธรรมในงวดวันที่สิบหก มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ กลับไปพอกันไหมคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
สำหรับท่านใดบ่ค่อยมีโชคนะครับผมก็ลองเอาไปเซาบูซ่าเมืองนะครับผมตะกรุดลกช้างภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างลกช้างหนังช้างกระดูกช้างและของมงคลช้างเกือบทุกชนิดนะครับผมสำหรับตะขอสร้างนี่ก็เด่นทางด้านนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับควบคุมบริวารนะครับผมสิ่งบดีครับกลายเป็นดีได้นะครับผมในตำราโคจสารโคจลักษณ์นะครับที่เพิ่นได้กล่าวไว้ไว้นะครับผมนะครับตะขอสร้างนะครับผมนะครับ
สัตว์น้อยๆออกไปหมดพวกงูพวกเงี้ยวพวกเกี่ยวขอนี่เข้ามาใกล้บ่ได้
แม่น ครับที่เหนือติดโตใส่กระปุกใส่กระเป๋าเงินไว้เกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับในความเชื่อนะครับผมนะครับท่านใดสนใจนะครับผมกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเด้อนะครับผมเบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนะครับท่านใดที่ซื้อหวยผิดๆถือๆซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะครับผมก็ลองเอาไปบูชาเมืองเด้อครับเด้อติดเงียนติดสั้นติดหน้าร้านก็เป็นมหามงคลนะครับผมของใหญ่พญาช้างสารนะครับผมนะครับในตำรานะครับผมตะขอนะครับผมขนาดพญาช้างตัวใหญ่ๆนะครับผมก็ยังย่อมในคาถาโคจลักษณ์ของบูชาของตะขอนะครับผมเงินทองของเขาที่มันใหญ่กว่าเฮาเฮาสามารถเกาะเขามาไว้ได้นะครับโชคลาภก็ตามนะครับเกาะไว้ได้นะครับผมสำหรับอินทรีย์ท่านใดที่อยากจะเซาบูชานะครับผมนะครับก็โทรเข้ามาได้เด้อเบอร์จะอยู่หน้าจอนะครับผมอาสาธุครับสาธุ